ครับจ้า
มี ก้อยเนื้อตำบักหุ่งปลาเผานะครับนี่
สูตรอุดรบ่หวงสูตร
โอเค เอามากินน้ำ
เออนั่นละลูกบ่ต้องมาบอกผู้อื่นเขาลูก
คักปะยัง ตะเบียกินให้เบิ่งแหน่ สวัสดีครับผมมื้อนี้ มาพบกับช่องชวนกินแซ่บนัวนะครับผม มื้อนี้เราก็สิมีสาว โสดหรือบ่โสดก็บ่รู้นะครับ ต้องถามเพิ่นเองว่าโสดหรือเปล่า ให้ถามแหน่ ตาเบียร์โสดอยู่บ่
ตอบว่าสวยก็ยันถือขวานเนาะ
แสดงว่าบ่โสดเด้อเนี่ย
ถามมาจากต่างที่แล้วเลย
ฮะเออเออแต่สิว่าโสดก็ยันถือขวาน
นี่เพิ่นบ่ได้โสดเลยเนาะครับ เพราะว่าเพิ่นก็มี คนของใจเพิ่นแล้ว แต่ก็บ่เป็นหยังครับ ก็เป็นนางเอกของเราคือเก่า
เราเตรียมมาทีแล้ว
แม่ก็ ถ้าบอกว่าโสดมา
ก็ กำลังสิเงือดบ่ มื้อนี้เราสิมาลองกินฝีมือนะครับผมสาวเบียร์ ตำบักหุ่งมื้อนี้บ่าวฤทธิ์เองก็สิเฮ็ดก้อยเนื้อเนาะ
เป็นบ่
ก้อยเนื้อตำบักหุ่งแล้วก็ปิ้งปลาปลาเผา
ปลาเผา
กับแกล้มของเรามื้อนี้ก็สิเป็นวันหยุด ของประเทศเกาหลีนะครับ ก็เลยหาแนวกินกัน มาเบิ่งกันเลยครับ ตำบักหุ่งเมนูมื้อนี้ก็สิมี ก้อยเนื้อตำบักหุ่งปลาเผานะครับ นี่ก้อยเนื้อเฮาก็แล้วแล้ว เห็นบ่
บ่ได้เห็นสูตรดอกตำบักหุ่งน่ะ
ชัดบ่
สูตรอุดรบ่หวงสูตร
โอเค เอามากินนำกันเด้อครับ พี่น้องอยู่ไทยอยู่ต่างประเทศก็ได้ เอ้ย นางเอก MV เฮาเลยนี่
มาพี่น้องมา
ครับจ้า ทำฉัน ละลิดผักขางเลยลิด
มาเด้อพี่น้องกินตำบักหุ่งอันนี้เขาบ่แม่นว่าตำบักหุ่งนะครับ ตำบักหุ่ง <laughs> มากินให้เบิ่งนะ
บอกว่าคำใหญ่ๆว่ะ
ให้สาวขวัญกิน คำแซ่บให้เบิ่งนะครับผม
เอาเดี๋ยวก็เหนียว
คักปะยัง ตะเบียร์กินให้เบิ่งแหน่
โอ้โหสูครับ
ตำบักหุ่ง
ผมมัวแต่อัดตำมะกรูกับข้าวเหนียวมา
Liquid
อุ้ยแซ่บปะยัง
ใช่ไหม
นางเอก MV เฮานะครับผม เดี๋ยวเฮาสิปล่อยเพลง
เรื่องปลาเผาอะ
เฮ็ดเพลงไว้แล้วแต่ว่ายังบ่ได้อัดเสียงอัดหยังนะครับ ตอนนี้ก็กำลัง
ฉันไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้
หาท่อนเพลงหาอย่างอยู่
ไม่เข้าใจสักทีในความต้องการความรัก
นี่ครับพ่อครัวของเฮาตำหุ่ง
เหมือนไม่มีอยู่จริง
<laughs> เบ้าหนิงเมืองเพน
แต่ฉันคิดว่ามันคงยังไม่ใช่
มากินน้ำกันครับผม
แต่ก็ใจเธอเข้ามาปิง
เปิดปากนะ
ไปนี่ยังก็
ยามเธอขึ้นสวรรค์นำเขา
ขันแม่น เงื่อนขาเงื่อนยังทำอะไรซ้ำนึงกับบ่กิน
ขายปึ๊ดขายปึ๊ด
เอิ้นซื้ออ้ายเบาๆแน่เด้อเอ้ยยามเธอมีแห
เสียบกัด หมดเสียบกัดบ่ได้รูด ไม่เสียบกัดรูดย้อนไปอะ
ง
บอก
โอ้นางแม่กรอบ
อืม
มันง่ายไหม
ปลาหมอคางดำ
ปลาหมอคางดำเลย
นี่คางโบได้นะคางท้องได้นะ
บอกเลยมื้อนี้
เจ้าปวดหัว
โอ้ยนี่คุ้มไหมเป็นตะกรอบผักแต่ว่าขมผักว่ะ
ปากกำลัง
ปลาของนี่ปลาลาดพริกแล้ว
เนี่ยครับ เพราะว่าเขียวปุ๋ยเลยอะดี
โอเค
มากินข้าวให้ได้กินยานะ
ปลากำลังสุก
โอ้
กินข้าวแล้วกินยา
มากินข้าวแล้วกินยาเลย ยายายา
มากินเราแล้วค่อยไปกินยา อาชวนค่ะ
เชิญค่ะ มือนี้มาเต้นได้มือนี้เต้นได้มือนี้
หวานเจี๊ยบ
มานอนที่โซฟานี่มาเป่าหัวไว้
มาประดับบารมีเนี่ย
ยาหยังเขามีเบิด
โอเล่มาเป็นนางเอกแม่มื้อนี่
ฮะ
ให้โอเล่มาเป็นนางเอกแม่มื้อนี่
เออโอเลยมาเป็นนางเอกไอ้นิดแน่
มากินตำบักหุ่งไอ้นิ้งพี่ ไอ้นิ้งลงมือตำเองเลยสวงบะเลย
ยางมาข้าวเดียว
ครับตัวที่สองครับผมกำลังสิย่าง เชฟ ยัง
บ่มีสังกัด
<laughs> เชฟบ่มีสังกัดนะครับ เน้นเมาอย่างเดียว
เมาอย่างเดียวเมาหีลูกหมาป่า
<laughs> อันนี้ก็เป็นตัวที่สองนะครับผม ตัวแรกก็แกะไปแล้ว
เสาเด้อ
โอเค มาเบิ่งเตาอบเฮานะครับ มันบ่มีเตาย่างโอ้ยน้ำมันกระเด็น <laughs> ฮ้อนบ่
มันเนี่ย
เฮาก็เอาใส่ไปเนี่ยโตฮักตัวงอกระยามันนะครับ สุกคือเก่า คือเตาอบอันนี้คือเฮาบ่ต้องไปพลิกนะครับ อบเทื่อเดียวสุกเลย
เออนั่นแหละลูกมาบอกผู้อื่นเขาลูก
หลัง
เอาไฟเทคมาส่งนั่นเลย หล่อยังกับบอกมาอีกเลย ยืมจังหวัด